มาดูครับ ทุกวันนี้หากินกันหลากหลายรูปแบบครับ ผมเจอโพสต์ขายรถ รถราคาถูกครับเนี่ย ตามรูปเลยครับ ทุกคนดูครับ ขายด่วน 9,000 ทุกคน ผมแอดไลน์เลยครับ แอดไลน์ ส่งเนี่ยรายละเอียดตามนี้ครับ บอกให้ผมกรอกชื่อ เบอร์โทร นามสกุล ที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับ ติดต่อได้ตลอดเวลา ผมบอกเนี่ยครับ ขอรูปรถเพิ่มครับผม สภาพรถตรงปก ดูครับ ถ่ายมาดูครับ ถ่ายแต่หัวรถมา มีมัดจำก่อน 2,000 ป้ายทะเบียนรถอะไรครับเนี่ย ผมขอดูหมดครับ ขับมาหาผมเอง ขับมาเลย ผมจ่าย 12,000 ดูครับ ครับ มารับเองได้นะครับ พี่อยู่แถวไหนครับ ผมบอกตลาดกิ่งแก้ว แล้วอยู่ไหนครับ กาญจนบุรี โอ้โห ผมบอก ดูครับ พอผมถามว่าให้ถ่ายรูปเล่ม ถ่ายรูปทะเบียนมาเป็นไงครับเนี่ย เห็นไหม เล่มกับป้ายทะเบียนอยู่กับนายหน้าครับ ดูดิ มันเป็นรถหลุด รถหลุดจำนำครับ น่ะ เห็นไหม เป็นไปอย่างนี้อีก พอเราถามตอนแรกอ่ะ มีเล่มมีอะไรครบหมดไหมใช่ไหม โอนได้ใช่ไหม บอกมีเล่ม โอนได้หมดครับพี่ บอกผมอย่างเงี้ย คุยกัน ผมก็โอเค ถ้ามีเล่ม มีรถ รู้จักป้ายทะเบียนนู่นทะเบียนนี่ ก่อนจ่ายเงินเราก็ต้องโอนเล่ม เพื่อทำธุรกรรมให้รถเป็นสิทธิ์ของเราใช่ไหม กรรมสิทธิ์ให้เป็นของเราใช่ไหมครับ ทุกครั้งทุกอย่างแหละ เราอย่าโอนก่อนนะ เนี่ยบอกผมให้โอนก่อน มัดจำก่อน 2,000 ยังไงครับทุกคน ผมเนี่ยก็โอ้โห ปวดหัวตึ๊บๆเลยครับ อย่าหลงเชื่อนะครับทุกคน อย่าโอนก่อนเด็ดขาด ห้ามโอน ไม่ว่ายังไงก็ช่าง อย่าโอน เนี่ยครับ ผมก็เลยส่งสติกเกอร์หัวเราะไปให้ซะทีหนึ่ง เป็นได ได้การจวด <laughs> สรุปแล้วครับ มิจครับ มิตรแท้ครับ <laughs> มิตรแท้จริงๆ พี่น้องเอ้ย แค่นี้แหละครับ คลิปนี้มีประโยชน์ ดูกันเอานะครับ อย่าหลงเชื่อ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น อย่าโอน ถามให้ชัดเจนนะครับ บางคนอาจจะตกหลุมพราง พอโอนตังไปแล้ว ไม่ได้ตามที่หวังที่หมายไว้นะครับ นะครับทุกคนเนาะ ไม่เชื่อก็ลองแอดไปถามดูครับ รถเยอะแยะครับ อยากได้ยี่ห้อไหนยังไงนะ โอเคครับ คลิปนี้มีคำตอบ